ถ่ายรูปหรือวิดีโอ
วิดีโอ
อ๋อวิดีโอ
<laughs> นายุพิน
ถ่ายแม่ค้า อันนี้ของยุพินเหรอร้านเหมือนกันเหรอ กินก๋วยเตี๋ยวไก่มาจากบ้าน มะม่วง อ่ะ กินสเต๊ะเหรอ
<laughs>
พี่เหมียวรำ
เซเลน่า
ช่วยรำช่วยนั่น
มองกล้องสิ
เขาบอกปีหน้าก่อนเดี๋ยวจะเป็นพวกเรา ที่รับปากเขาว่าถ้ามาจะ ไม่ได้ตั้งใจกัน
อร่อยไหมรอบ
เอามาเนาะ
ไม่กิน
เพราะว่าทำกัน เอาสเต๊ะไหมลูกเนาะ เดินไป